เช้าวันจันทร์วันที่ 12 นะครับผม สำหรับสู่ผู้ทุกคนนะครับผม หรือมาแต่ต่างจังหวัดนะครับผม ก็อาจจะตื่นสายนะสำหรับมื้อแรกไปเฮ็ดงานนะครับ ตรงต้นสัปดาห์นะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็ใช่ละ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ นี่บรรยากาศในร้านนะครับผม แต่ละเมนูก็ทางร้านเปิด 8 โมงครึ่งนะครับ 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง ปิดบ่เกินบ่าย 3 นะครับเนาะ ตับงามๆ นะครับผม สำหรับวันจันทร์สวยสดหมดทุกมื้อนะครับผม นี่แต่ละส่วน แต่ละส่วน เนื้อลาบ ก้อย ซอยจุนะครับ บักงามใสปิงเลยนี่ อันนี้เป็นย่างน้ำตกนะครับผม ตกเนื้อตกหมูนะครับเนาะ เตรียมไว้ แล้วก็มีตัวเดียวเดียวนะครับ ม้ามตัวเดียวเดียว เอ็นแก้ว น้องสาวก็อาจจะกรึบๆ ดึบๆ บ่ถึงว่าก็เปื่อยมากนะครับเนาะ นี่จังซี่แหละ นี่กำลังเตรียมหั่นอยู่เนาะ อันนี้ก็เลยแผนกย่าง คุณภรรเมียนะครับผม ไปแบ่งสายกันไปเฮ็ดแต่ละเมนู จัดไปครับผม สำหรับมื้อแรกแหกหมานสำหรับต้นสัปดาห์ สำหรับทุกคนมากะ มาต่างจังหวัดกะเมื่อยเนาะครับเนาะ ไป สรุปว่ามาจัดครับผม ลาบก้อยซอยแซ่ซอยจุ มีเมนูเนื้อ เมนูหมูนะครับผม เป็ด แกงเห็ด จัดไปครับผม